สวัสดีครับ 9PK Channel ผมวันนี้จะมาคุยเรื่องเลนส์50 1.4 USM Ultra Sonic ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะฮะที่ตามรับชมคลิปแรกคลิปปัจจุบันนะ ก็สืบเนื่องจากคลิปก่อนนะครับ ที่เราไปถ่ายเล่นกับน้องแอนโอ้เป็นการถ่ายเล่นที่ได้หลายคอนเทนต์เลยนะ <laughs> เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเจ้าเรื่องเลนส์ fix 50 1.4 เจ้าตัว Ultra Sonic ผมก็จำชื่อไม่ได้ชื่อผิดขออภัยนะฮะ เดี๋ยวไปดูในชื่อของคลิปวิดีโอแล้วกันนะ อันนั้นน่าจะถูกแต่ผมพูดผิดตอนนี้ขออภัยนะฮะเพราะว่าเราเป็นอะไรที่แบบ ด้นๆ <laughs> เราไม่ได้มีแบบสคริปต์มาเตรียมข้อมูล ผมกดกล้องผมนึกจะพูดอะไรผมก็พูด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 นั่นแหละ มันเลยทำให้บางทีเราก็ออกนอกลู่นอกทางไปเยอะเหมือนกันนะวันนี้เราจะมาคุยถึงเจ้าตัว 50 1.4 ตัวนี้นะฮะ เจ้า Ultra Sonic นะไอ้เจ้าตัวขอบทองนะ ผมเชื่อว่าเป็นเลนส์ที่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่นะ น่าจะเป็นเลนส์ที่ยอดนิยม ยังคงเป็นยอดนิยมอยู่สำหรับช่างภาพหลายๆคน ผมว่ามันอาจจะเป็น เลนส์สามัญประจำบ้านติดบ้านของใครหลายๆคนเลย ถ้าเป็นยุคที่เขาฮอตฮิตเจ้าตัวขอบทองอ่ะ ผมว่า3 fix King of Fix เลย ที่ผมคิดว่านะ อันดับหนึ่งเนี่ย ผมยกให้ 85 1.8 ขอบทองของ Canon อันเนี้ย เรียกว่าสาย portrait ทุกคนเลยว่ะ เกือบทุกคนเลยต้องมีไอ้เจ้าตัวเนี้ยณยุคนั้นนะ ยุคประมาณสัก 6 7 ปีแปะประมาณ 10 ปีที่แล้วอ่ะประมาณเนี้ยบวกลบอ่ะบวกลบเอาว่า 10 ปีบวกขึ้นมา 3 <laughs> ปีลดลงไป 3 ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะประมาณเนี้ยผมเองก็เคยครอบครองมันอยู่เหมือนกันเจ้าตัว fix 85 1.8 ของ Canon นะ ขอบทองเนี่ย อ่ะทีนี้อันดับ 2 ที่ผมคิดว่ามันก็ยังคงเป็นสามัญประจำบ้านอยู่ เราจะตัด fix 50 1.8 ออกไปนะฮะ อันนั้นคือของมันต้องมี อันนั้นคือของมันต้องมี fix 50 1.4 ขอบทองเนี่ย เจ้า Ultra Sonic เนี่ย ผมมาเป็นอันดับ 2 รองมาจากเจ้าตัว 85 1.8 แล้วตัวสุดท้ายที่ผมคิดว่าเป็น the best of the fix ของ Canon เลยนะ ก็คือ 135 f2 อันเนี้ยขอบแดงเนาะมันเป็นขอบแดงด้วยแหละ มันเป็นเลนส์โปรของค่าย Canon เขา มันเป็นขอบแดงมันก็ค่อนข้างจะราคาสูง แล้วก็ส่วนตัวชอบก่อนที่จะย้ายมาเป็น Sigma เต็มตัวมันคือเลนส์ fix ตัวสุดท้ายที่ผมขาย เราพูดถึงเรื่องของความนิยมนะ แล้วก็คิดว่า น่าจะมีในครอบครองเยอะ และอันดับคืออันดับ 1 2 3เนี่ยคือคนน่าจะมีเยอะ แล้วก็เป็นที่นิยมของคนในช่วงนั้นเยอะก็คืออันดับ 1 คือ fix 85 1.8 fix 50 1.4 แล้วก็ 135 f2 ของ Canon ทั้งหมดนั่นแหละ ผมไม่ชอบ 85 1.8 ของ Canon อย่างหนึ่งในรู้สึกเรา ผมจะเรียกมันว่าเจ้าโหเลนวุ้น <laughs> ราชาแห่งวุ้นคือมันละลายแล้วมันเป็นวุ้นความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันประมาณเนี้ย เราก็เลยแบบเราไม่ชอบอ่ะมันแล้วเวลามันย้อนแสงแม่งโคตรจะฟุ้งเลย ฟุ้งมากแล้วก็วุ้นมากเราก็ไม่รู้ว่ามันที่เราของเราคนเดียวหรือเปล่านะ แต่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเลนส์ที่ ย้อนแสงไม่ค่อยได้มันฟุ้งฟุ้งแล้วก็ละลายหลังจนวุ้นขึ้นเราก็เลยแบบว่าเราไม่เอานอกเรื่องไม่เฉย <laughs> ทีนี้กลับมาสู่เจ้า Fix 50 1.4 ของ Canon ขอบทองนะ เฮ้ยผมก็มองว่า ไม่ได้แย่นะ ส่วนตัวมองว่ามันโอเคนะ มันไม่ฟุ้งเหมือนที่เราเข้าใจอ่ะ คือเราอ่ะไปอคติกับคำว่าฟุ้งกับละลายจนวุ้นจากเจ้าตัว 85 1.8 มา แล้วเราก็รู้สึกว่ามันคือกล้องใน generation เดียวกันมันคือยุคเดียวกันมันออกมาไล่ๆกันอ่ะก็ขอบทองด้วยกันทั้งคู่อ่ะดังนั้นชิ้นส่วนภายในมันก็ไม่น่าจะแตกต่างกันไหม แต่กลับเป็นว่าเฮ้ยเมื่อวานเราถ่ายเรารู้สึกว่ามันโอเคนะ มันไม่ได้แย่นะ มันเก็บรายละเอียดของภาพได้ดีนะแล้วมันก็ไม่ได้วุ้นด้วยนะ เรื่องของโฟกัสความไวก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะเสียงที่เราเคยคิดว่ามันอาจจะแบบคอกแคกคอกแคกคึกคักคึกคักเอ้ยไม่มีเว้ย แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆ ไอความรู้สึกที่เราเคยคิดมาก่อนหน้านี้ว่ามันต้องฟุ้งแน่นอนมันต้องแย่แน่นอน มันไม่ มันดีดังนั้นพูดถึงถ้าเทียบกับ50 1.4 Sigma แน่นอน มันก็เป็นคนละ character เนาะผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็น50 1.4 Sigma มันจะออกไปทาง ตัดขอบคมๆหน่อย ในขณะที่ถ้าเป็น50 1.4 ของ Canon มันจะออกไปเป็นละมุนละมุนหวานๆหน่อยถ้าถามผมอะผมว่า2ตัวเนี้ย ใช้ได้ทั้งคู่คือ character มันเป็นไปตามเลนส์ของแต่ของทั้งคู่นะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันด้อยคุณภาพมากกว่า Sigma เลย Sigma ก็ไม่ได้ชนะแบบกินขาดขนาดนั้นก็เลยกรณีที่แบบเป็น 1.4 เท่ากัน เราก็เลยว่าตัวไหนมันก็ใช้ได้นะเว้ยถ้าปกติเนี่ยผมจะเป็นสาย Sigma ไง เลนส์ค่ายนี่แบบไม่เอาอะไรเงี้ยแต่พอเราดูอ่ะแต่ว่าไม่ใช่คือไอ้ไว้ไม่เอาเนี่ยไม่ใช่ว่าอคตินะถ้าลองแล้วชอบเราก็จะเอานะอย่าง เราก็มองตัว 24-105 f4 อยู่เหมือนกันนะเพราะเราว่ามันก็ครอบจักรวาลดีนะตัว RF อ่ะแต่ต้องเป็นกลัวขอบแดงนะ เราก็มองมันก็น่าสนใจนะชิ้นเลนส์มันอะไรมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเราเคยคิดว่าเลนส์ค่ายมันจะฟุ้งฟุ้ง flare แต่ว่าตระกูล RF ตัวใหม่ๆเนี่ยเฮ้ยมันจัดการ flare มันจัดการฟุ้งได้ดี ถ่ายย้อนแสงถึงจะฟุ้งก็ยังเห็น detail อะไรแบบนี้อย่างนี้สิมันน่าสนใจ 50 1.4 ของ Canon เองก็มีกลิ่นความประมาณนั้นผมลองถ่ายที่มืดผมลองถ่ายแสงจ้าลองถ่ายย้อนแสง มันก็ฟุ้งไม่ได้แตกต่างจาก 50 1.4 มันก็ไม่ได้แตกต่างจาก 50 1.4 Sigma เหมือนกัน เราก็ว่ามันก็ใช้ได้นะโอเคสำหรับใครที่กำลังเล็งหาเลนส์ 50 1.4 ของ Canon ตัว Ultrasonic ผมว่าก็ไม่เลวร้ายนะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือมันก็เหมาะกับคนที่ใช้เลนส์ RF อยู่ หรือคนที่ติดอะแดปเตอร์อยู่ แล้วกำลังหามองพวก fix 50 1.4 มาใช้ ผมว่า 50 1.4 ได้เนื้องานที่ดีกว่า 50 1.8 แน่นอนแหละเรื่องราคามันต่างกันอยู่แล้ว แต่ว่าขณะที่คิดว่า 50 1.8 ตัวล่าสุดเรากำลังพูดถึงตัว RF นะเรากำลังพูดถึงตัว EF นะ 50 1.8 EF อะ เราก็ยังรู้สึกว่ามันได้ ความคมชัดในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเทียบกับ 50 1.4 ไอตัว Ultrasonic ที่ออกมานานกว่า ผมก็มองว่า มันได้คุณภาพงานที่ดีกว่า 50 1.8 ประมาณนั้น ส่วนเรื่องของโฟกัสผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันนะ มันก็เงียบๆเหมือนกัน โดยรวมคือถ้าใครต้องการ อยากได้ผมว่าก็หาไว้ครอบครองก็ดีครับ ถือว่ายังน่าใช้อยู่นะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะ ส่วนภาพที่ถ่ายแล้วได้ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันปะปิ้วสวัสดีครับ 9PK Channel ผมวันนี้เราอยู่กับน้องแอนนะฮะ
แอนที่แปลว่าน่ารัก
ครับผมครับเอาใหม่ครับเปิดสวัสดีครับ 9PK Channel ผมถ่ายรูปเล่นกันด้วยเลนส์ fix 50 f 1.4 อะไรวะขอบทองขอบทองวันนี้เรามาอยู่กับน้องแอนอีกแล้วนะฮะแอนนะครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้น้องเขาน่าสงสารนะครับผมว่าเพราะว่าเขา ไม่สามารถกินก๋วยเตี๋ยวได้เพราะว่าเขาไม่มีถ้วยนะฮะ อาร์เซนอลไม่มีถ้วยนะฮะที่ 2-3 ปีซ้อนนี่ไม่ธรรมดานะครับผมที่ 2-3 ปีซ้อนนะฮะเก่งมากนะครับก็มัน
มีใครทำได้ปะล่ะ
ไม่มีใครอยากทำด้วย <laughs> โอเควันนี้เราอยู่กับเลนส์ fix 50 f 1.4 นะ Ultrasonic ของCanon นะซึ่งโหเลนส์โบราณมากเก่ากึกเลยนะฮะ
เอา
มันเป็นเลนส์ของน้องแอนนะน้องแอนก็ไปเทคโอเวอร์ใครก็มาไม่รู้นะเราก็เลยแบบเอ้ยไหนๆเขาเอาไหนๆแล้วถือโอกาสทำคลิปเลนส์เก่าๆกันดูบ้างว่า ณวันนี้เลนส์50 1.4 ของ Canon ตัวโบราณโบราณเนี่ยมันยังดีอยู่ไหมใส่กับเจ้า EOS R นะฮะส่วนภาพที่ได้วันนี้เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันปิ้ว โอเคครับเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับใช้เจ้าเลนส์50 1.4 Ultrasonic นะฮะเลนส์เก่านะฮะในการถ่ายน้องแอนนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลนส์ไปใช้ตัว 18-50 Sigma f 2.8 ดูบ้างนะตัว RF ที่เป็นตัวคูณนะอันนี้คลิปนี้เราเอาตัวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับบ๊ายบายไปแล้วปิ้ว